บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาเงินที่
ตรงนั้นเนาะ
ใช้ไปเลย
โอเค ถ้างั้นตัวนี้ไปซื้อขนมไป
เอาไป
เนาะ เดี๋ยวหนูหักเอาจากตรงนั้น เดี๋ยวเอาไปซื้ออะไรก็ได้ ซื้อขนม
ซื้อขนม
ผ้าอนามัยน่ะ หนูว่าที่ซื้อเมื่อเช้าไม่น่าจะพอ มัน 200 หนูว่าเอาไปซื้ออีกก็ได้ ซื้อให้หมดเลยเนาะ
ซื้อขนม
มันน้อยเดียวนะ มันน้อยเดียวนะ กี่บาทนะ
40 กว่าบาท
ไม่ มันมีงบของน้องต่างหาก เราเอาเคลียร์ตัวนี้ให้มันเรียบร้อยก่อน
แต่ว่างบอะ
ตัวนี้น่ะ
เออ หนูกดมาอยู่ 1,000 เดี๋ยวเอาของหนูก่อน 1,000 ค่ะ
ซื้อขนมด้วยนะ
เออ ไปซื้อด้วยกันเลยก็ได้
ไป
ไป
เอาไปเก็บก่อน เอาไปเก็บก่อน
อันนี้ก็เป็นของใช้ของหนูครับผม ของหนูสอนจ้า โอ้ หนูสอน หนูสอน หนูอะไร หนูสีเหรอ
หนูสอน หนูสี ของใช้ที่ FC ของน้อง
เป็น FC ของน้องแก้วตา
ใช่ ยังเราหน้า
ตกใจไปแถว FC จ้า นี่โคตรเต็ม บ่าวโซ่จาม ครับ โอ้ย อะไรแล้ว แล้ว โอ้โห รองเท้ารองเท้าถอดด้วย เดี๋ยว
อันนี้ใช้นี่ตามระบบ
เอา ถูกต้องตามกฎหมาย
ไม่ใช่ขนม
เราก็จะไปหาซื้อขนมให้กับ เอาอันนี้เพิ่มเหรอ อันนี้เพิ่มใช่ไหม
เพิ่มเนี่ยสักห่อนะ
อ๋อ ห่อ นี่ไม่ใช่ขนมครับ เป็นผ้าอนามัย ไม่ใช่ขนมนะ ผ้าอนามัย
เพราะว่าบางทีมันเป็นของมันใช้เยอะ
ใช่นะครับผม นี่ขนมไหม นี่ขนมเยอะแยะนี่ เราจะมาดูขนม FC เข้าร้านนี้นะสามรอบแล้วครับวันนี้ เขาเริ่มจะเริ่มเบื่อช่าง เบื่อทีมงาน YouTube แล้ว <laughs> เออ เจอ YouTube เขาหลบไม่ได้ไม่ทันแล้วเนี่ย ครับ FC
อันนี้จะเป็นแพ็ค ถ้าอยากได้แบบแยกที่อยู่ข้างหน้าเขาแกะออก
อ่ะ แพ็คได้นะ หรือเปล่า
เหรอ โอ้ย ที่เราถือไปน่ะมันเกินแล้ว
เดี๋ยว เออ พอ อ่ะ จบเลย เราก็ได้ขนมนมเนย
ได้พวกไฟแช็ก มีไฟแช็กไฟ ไฟแช็กเหรอคะ มัด มีแล้วค่ะ มัด
นี่เป็นร้านค้านะครับผม แถว สปป.ลาว FC นะ ของราคาเยี่ยมมากนะครับ เมืองมหาชัยนะ FC หลายร้านพี่น้อง ร้านนี้เรียงกันรับทราบเลยนะครับผม อันนี้เป็นร้านประจำที่เราเข้าสามรอบแล้วครับนี่ เข้าสามรอบแล้วนะครับผม บอกเร็วเนี่ยขอโทษขออภัยนะครับผม อดทนฟังหน่อยหน่อยนะครับ FC โอ้ นี่ยังนี่ เม็ดไข่มุก อ๋อ ยังวะ บ้านเฮามีบ่ครับพี่น้องนี่ ตราอีวี โอ้ มาจากเมืองเราเนาะ ตราอีวีนี่ ขนม นี่ขนมที่เขาทำ พวกน้ำปั่น FC โอ้ ของเยอะมากนะครับผม 60 พัน
บ่ได้แลกเงินมาเด้อ
70 พัน
แล้วทอนเป็นเงินกีบก็ได้เหรอวะ
ได้
เงินกีบก็ได้ เงินร้อยก็ได้ เงินกีบ เงินกีบมาเลยค่ะ
เงินกีบง่ายดี
เพราะยังไงมันต้องได้ใช้อยู่แล้ว
อันนี้เป็นงบประมาณของน้องครับ ของน้อง ฝั่งน้องนะ FC เงินกองกลางฝั่งน้องแก้วตานะครับ
70 พัน
สบายดี
ตอนนี้ค่าเงินมาเท่าไหร่ละ
สบายดี รอยยิ้ม สบายดี สบายดี
ผงนัว
นี่ยังนี่ ผมชอบมากจริง ทำหัวผม
ยอดเลยนะท่าน
ยี่ ทำหัวด้วยนะ ชอบมาก
อ่ะ ดูชัด แล้วก็ดู
เออ ดูแล้ว ดูแล้วคุณ เดี๋ยวเราไปเข้าวัดกันเนาะ เข้าวัดกันเนาะ เดี๋ยวพักกันเนาะ เออ เดี๋ยวค่อยเดินทางต่อ เออ พักสักหน่อยก่อน สักชั่วโมง แล้วบ่ายค่อยไปต่อ ก็ 3-4 มื้อครับ ยังบ่รู้ครับผม ประมาณ 3 มื้อนี่แหละ
แล้วธุระพุ่นน่ะ แล้วเวียง
นะครับผม
คันละ 540,000
อย่าพารำคาญเด้อ อย่าพารำคาญเด้อ เออ อย่ารำคาญนะ
ออกมาเถอะ
ส่วนใหญ่แล้วร้านค้าที่อยู่ในฝั่ง สปป.ลาว ค้าไทย
แล้วบ่ ไปแล้ว
ไปกินตำบักหุ่งได้เนาะ
ฮะ
ซื้อตำบักหุ่งกินบ่ ไปกินด้วย
เอาดิ ไปดิ
เนาะ
เออ
จะได้หาได้กลับบ้าน
นะครับผม ครับ เราก็เสร็จภารกิจนะ FC เดี๋ยวเราช่วงบ่ายๆ แล้วก็จะไปบ้านนาเกียวกันนะครับผม นี่เราก็หาซื้อทุกอย่างครบแล้วนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหลอดฟงหลอดไฟ ผ้าอนามงผ้าอนามัย รองทงรองเท้านะครับผม รวมไปถึงเครื่องใช้ ข้าวใช้ต่างๆ ของเด็กๆ นะครับผม เราก็ซื้อพร้อมแล้ว ผ้าอนามงผ้าอนามัย ยกทรง กางเกงใน FC นี่ก็รอทีมงานเดินทางกลับวัดก่อนนะครับผม ครับ บ่ายเข้าไปเนาะ พักกันเนาะ พักสักชั่วโมงก่อน เดี๋ยวค่อยเดินทางต่อ เดี๋ยวคลิปเราจะเยอะเกิน โอเคครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ